ผู้นำจีนและเวียดนามจับมือลงนามความร่วมมือกว่า 40 ฉบับ ด้านโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเคลื่อนไหวระบุว่าทั้งสองฝ่ายพยายามหาทางทำร้ายอเมริกา สีจิ้นผิงผู้นำจีนเยือนเวียดนามจับมือกับประธานาธิบดีเลืองเกืองของเวียดนามพร้อมร่วมพิธีวางพวงมาลาณสุสานโฮจิมินห์กรุงฮานอย ส่วนก่อนหน้านี้ผู้นำจีนได้หารือความร่วมมือระหว่างจีนและเวียดนามกับโตเลิมเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ จีนและเวียดนามได้ลงนามในความตกลงร่วม 45 ฉบับ มีทั้งความร่วมมือด้านห่วงโซ่อุปทาน ปัญญาประดิษฐ์ การลาดตระเวนน่านน้ำ และการพัฒนาเส้นทางรถไฟ การเดินทางเยือนประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสีจิ้นผิง เกิดขึ้นหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศภาษีโต้กลับประเทศทั่วโลก โดยขึ้นภาษีนำเข้าจากจีน 125% และสินค้าจากเวียดนาม 46% ทรัมป์ระบุว่าการพบปะระหว่างผู้นำจีนและเวียดนามนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นการหาทางทำร้ายสหรัฐ ด้านสีจิ้นผิงระบุระหว่างหารือกับผู้นำเวียดนามว่าตอนนี้ประเทศอยู่ในจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์และต้องจับมือกันเพื่อเดินไปข้างหน้า ขณะที่กระทรวงต่างประเทศของจีนรายงานบางช่วงบางตอนของคำพูดประธานาธิบดีสีจิ้นผิงระบุว่าจีนและเวียดนามต้องร่วมมือกันต่อต้านการถูกกลั่นแกล้งและยึดมั่นในระบบการค้าเสรีของโลก ทั้งนี้การเยือนเวียดนามของผู้นำจีนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเยือน3ชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่เวียดนามมาเลเซียและกัมพูชา